ใช่ไหม character นี้แหละ
ตัดผมครับผม
อย่ามาจีบเราทำงานอยู่
มึงไม่จีบที่อะไรมึงอ่ะมีของกินพ่อน้องนะคะ
โอ้อย่าหาว่าไงนี้นะตอนเย็นขอเป็นข่าวได้ไหม
ได้
คือมันมองเหมือนจะตี พร้อมจะตีอ่ะคือพร้อมจะตีอ่ะงงมากหน้าตาหาเรื่องมาก
ทุกทรงที่คุณเห็นเนี่ยคือทรงไฟไหม้นะ หน้าก็คือไฟไหม้
อาจารย์คงโอมเพียง อาจารย์
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ Workpoint นะครับ และทุกคนอยู่กับบาสเด็กอ้วนนะครับผมนี่เป็นไง Energy Energy ยังไม่มีนะฮะ ไม่เป็นไร วันนี้เรามาถ่ายอาจารย์คงอมเพียงนะครับ เราต้องชอบมาก ผมชอบดูซิทคอมมากๆ แล้วก็มาถ่ายอาจารย์คงอมเพียงนะครับอ่ะตอนนี้ต้องแต่งหน้าละเพราะไฟไหม้แม่อีกแล้ว ใช่ไหมแม่
ไม่อีกแล้วค่ะ
ไม่แล้ว แม่บอกไฟไหม้ทุกงาน
ถ้าเด็กเว้นก็อย่าง
โอเค เดี๋ยวเราแต่งหน้าก่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราเจอกัน
ใช่ไหม character นี้แหละ
ตัดผมครับผม
แต่เดี๋ยว character มันก็จะเป็นแบบเกาหลีหล่อขึ้นมาในซีนที่แบบ
มาทำอะไรกันคะเนี่ย
มาตัดผม
เชิญนั่งก่อนเลยค่ะ
ใส่เลือดเลยค่ะ มาตัดผมเหมือนกันไหมคะ มาเลยสระผม รักน้อง และหน้าเหมือนแม่จริงๆอ่ะเหมือนแม่กับพ่ออ่ะ
อย่ามาจีบเราทำงานอยู่
มึงไม่จีบที่อะไรมึงอ่ะมีของกินพ่อน้องนะคะ
โอ้วันนี้ขอบคุณบาทมาก
อิ่มหรือยัง
เราอิ่มไปยันเย็นเลย
อิ่มไปยันเย็นเลยนะ
แล้วน้องบอกว่าเดี๋ยวมีแฟนคลับเอามาให้อีกนะ
ใช่เดี๋ยวมาอีก
ว่าพี่ช่วยผมด้วยนะครับผมไม่มีใครช่วยใครฟังเขาอย่างเดียวพอ
เราไม่อยากรบกวนน้องละ โทรตาม food support อีกได้ไหมลูก
อย่าหาว่าไงนี้นะตอนเย็นขอเป็นข่าวได้ไหม
ได้ แม่ผมบอกว่าถ้าสมมติว่ากินไม่หมดเนี่ยคือไม่ให้กลับบ้าน
อ๋อ
ไม่ต้องกลัวเราเอากลับมาอยู่แล้ว
เอากลับเลย
เราอยู่กับ
ดาราจีนแล้วครับ
มาให้กำลังใจลูก
ให้กำลังใจลูกชายเลี้ยงมาแต่อ้อนแต่ออดดูมองดูมองดูมอง คือมันมองเหมือนจะตี พร้อมจะตีอ่ะคือพร้อมจะตีอ่ะงงมากหน้าตาหาเรื่องมากดู
รวยจริงๆอะเนี่ยอยู่ในซอย
เป็นไงมั่ง
เนี่ย
ผ่านไปแล้วซีนแรก
อันนี้เหลือ85 ตัวนะที่ไม่ได้คลอด85 ตัวที่อยู่ในนี้นะ
ความรู้สึกเล่นไปแล้วซีนแรกเป็นไงมั่ง เข้าไปปุ๊บเลยเอาเลยอะปุ๊บปั๊บเลย
เอาไปเลยอ่ะมันก็ ก็ feel อ่ะทุกคนไม่ได้มีอะไรแบบยากขนาดนั้นแต่ผมยังไม่รู้สึกถึงตัว character ขนาดนั้น แต่ว่าเดี๋ยวเล่นไปเดี๋ยวน่าจะรู้สึกละ
น่าจะอินนะ
เพราะว่าเมื่อกี้มันแค่แบบ
ใหม่อะแป๊บ
เปิดตัว feel แต่ว่าพี่ๆน่ารัก enjoy แล้วก็ คือคิดว่าจะเกรงพี่ๆแต่ว่าไม่เกรง เพราะรู้จักพี่เอ็ม พี่จ้าเราเคยเจอที่รายการพี่แจ๊คเคยเจอโอ้เจอทุกคนนะเหมือนกัน ก็ไปรอติดตามชมว่าจะออกมาเป็นยังไง
อันนี้เป็นเพื่อนกันมานานยังอะ
เพื่อนกันมานานแล้วเนี่ย
ทำไมเข้าขาจังอะ
เพื่อนสมัยเรียน สนิทกันมาก ตัวนี้แค้นคอไปนิดนึง
เข้าขา
แค้นคอกินแล้วมันซ่า
มือใหม่แบบเอี่ยมเอี่ยม
น้ำแดงมัน100 ปีแล้วไง ซ่า
คันคอนิดนึงครับ เฮ้ย
สนุกสนานกันน่าดูนะครับเมื่อกี้ มีการกายกรรมมันเกิดขึ้นในซีน
ไหนโชว์ซิแม่ทำอะไร แม่แกล้งน้องเหรอ ไหน
เป็น
มีวอเหรอ
เป็นช่างต้องบอกว่าเป็นช่างที่รับงานไฟไหม้นะครับผมอะไรที่แบบ ไฟไหม้ไฟอะไรคือติดต่อเขาได้เลยนะ
ตอนแรก
น้องยะเมคอัพนะ
30 นาที miracle หน้าผม
แต่ต้องบอกกันนะฮะว่า หน้าผมนี่คือมือนี้มือเดียวนะครับผม30 นาทีต่อทุกงานนะครับ
คนเดียว
คนเดียว อีกมือเซลเลย
แต่บางคนคือหน้าหนึ่งผมหนึ่ง
เขาเรียกว่าทุกทรงที่คุณเห็นเนี่ยคือทรงไฟไหม้นะ หน้าก็คือไฟไหม้ทรงก็คือไฟไหม้อ่ะคนถามว่า fan meet น้องมีเวลาไหนไปเปลี่ยนผมนะนี่นะฮะมือนี้นะครับมือไฟไหม้จับไฟมาไม่รู้กี่ไฟแล้ว ไปพักก่อนพักก่อน
ทำอะไร
กำลังจัดข้าวจัดอะไรให้ พี่ทั้งหลาย แล้วก็
ทำงานวันเดียวกันงี้
ทำงานวันเดียวกันก็เลยเจอแล้วเรามี food support แล้วอยากแบ่งพี่ๆบ้าง โดยเฉพาะคุณบิ๊กนะฮะ คนเดียวจะเอา3 กล่องบ้าง
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ ก็นึกว่าอยากกิน3 กล่อง
มีใครบ้างวันนี้เดี๋ยวไปเจอใคร
มีพี่บิ๊กมี
บิ๊ก
เอล ก็มี
คุณหนม
พี่หนม
คุณแม่
จีนแล้วก็พี่นิว
คุณแม่หนมจีน
พี่นิวนะครับผมก็เอาข้าวไปฝากเอาอะไรไปฝากเผื่อเขาหิว นะครับผมไปเดินทาง ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่สตู 12 นะครับผม แต่เราต้องไปสตูไหนนะ
หนึ่ง
เราต้องไปสตูไหนนะ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
อยู่หนึ่งนะฮะก็คือข้างหน้านู้นเลยใช่ไหม ไม่ไกลมากใช่ไหมเดินได้เดินได้สบายมาก
One hour later.
เจอแล้วประตูหนึ่ง survey แป๊บนึงเดี๋ยวมา ขอเข้าไปดูก่อนเผื่อไม่ใช่เดี๋ยวโป๊ะเดี๋ยวหน้าแตก ให้เจไปหน้าแตกก่อน ส่งตัวแทนหน้าแตกไปก่อน
ให้ดีกับเขาฉันคงทำใจไม่ได้
โอเค แล้วทำไมหน้าเป็นงั้นนะ
ต้องคิดตามไงว่า
ต้องอีต้องอาร์ตไปด้วย
เฮ้ยอันนี้เซ็นเซอร์ได้เลยนะครับ
ไม่ได้นะครับแบรนด์ห้ามเข้านะ
อันนี้แบบพรีเซนเตอร์โฮเด้งนะครับ
อันนี้มาหาอะไรดูเสื้อเขาด้วย ดูสิดูสิ
อ่านว่าอะไรอ่านว่าอะไร
อภิมหาเศรษฐีไง
ตึงหนังกุ้ย
เพราะว่าคนที่ถือกล้องอยู่จะเป็นอภิมหาเศรษฐี
สาธุ กินข้าวกินอะไรว่านะครับท่านผู้ชมอย่าลืมกินข้าวด้วยนะฮะ ชาวเน็ตอย่าลืมกินข้าวนะครับชาวเน็ต ชาวเน็ตชาวเน็ต บอกว่าตัวเองเป็นลายต่อไปครับอาจารย์
ทำไมต้องกลัว
เผื่อพี่อยากเคลียร์นะครับ
เปลี่ยนชุดครับ ผ่านไวมากนะครับผมสุดยอดการแสดง
ผ่านเพราะว่าเขารีบหรือว่าน้องเล่นได้
น้องเก่ง
อยากกินอะไรครับ อาจารย์คงโอมเพียง อาจารย์คง โอมเพียง อาจารย์คงโอมเพียง อาจารย์คงโอมเพียง ก้อนเดียวก็อยู่
สบู่ก้อนหน้าใส
ก้อนเดียวจบนะฮะ เข้าได้นะครับสบู่ก็เข้าได้นะฮะเห็นไหม คือช่องนี้เข้าได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งสบู่ ก้อนก็ได้เหลวก็ได้ เหลวก็ได้อะไรก็ได้มาเลยเราสู้อยู่แล้ว เอ้า นี่คุณอะไรเนี่ยบอกว่าหัวเราะเป็นเพลงให้ฟังหน่อยคุณหนุนเพิ่ม2 3
เอาพอ
พอเหอะคนเริ่มออกเนี่ยพี่ตีฮ่าฮ่าฮ่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
กูเพิ่ง intro เองเนี่ยไม่เรื่องแล้วค่ะ
เข้าผม
ไม่แต่กะเพราในซีนอร่อยจริงน่ากิน
เจ๊ขโมยให้หน่อย
เขาฉันขอเขาไปแล้วเมื่อกี้
ใช้คำว่าขโมยเลย
ไม่ฉันขอเขาไปแล้ว เปลี่ยนลุคนะคะแม่ ทรงโอ้ยดาราเกาลูน มันย้อย
รองเท้า
ขาดรองเท้าเดี๋ยวไปเปลี่ยนหน้าเซ็ต
จ้าแม่
อุ้ยแก้มอองตองเกาหลี ไหนโชว์ซิค่าตัว
มีค่าตัว
สองกล่อง
มีค่าตัวหรือยัง เดี๋ยวแบ่งกันเดี๋ยวแบ่งกันเดี๋ยวแบ่งกัน 4 ทุ่มครึ่งนะครับซีนสุดท้ายแล้วเมื่อกี้ไปเต้นกับ พี่ๆมา
วันนี้อ่านบทฉ่ำมากเลยนะ
อ่านบทนะครับเป็นคนรับผิดชอบนะ อย่าเพิ่งไป ไม่มีอะไรเลย
แค่นี้
อย่าเพิ่งไปครับ ไม่เปล่าครับผมหาอาจารย์คง ขอบคุณนะครับ แต่ตัวละครยังไม่ตายใช่ไหมครับ
ยัง
ฝากด้วยนะฮะเผื่อมาอีกครับผมวิ่งเล่น ชอบชอบชอบขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เย้ตอนนี้ก็เสร็จงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็
สี่ทุ่ม
ขอตัวก่อน4 ทุ่มเท่าไหร่4 ทุ่มครึ่ง
28
4 ทุ่ม28 4 ทุ่มครึ่งพอดีแหละ ขอตัวก่อนแล้วกันนะครับ แล้วฝากติดตามอาจารย์คงโอมเพียงนะครับผม มีผมอยู่ในนั้นแล้ว เย้ดีใจดีใจ ชอบชอบชอบ เป็นคนชอบดูซิทคอม แล้วเวลาได้เห็นตัวเองเข้าไปอยู่ในนั้นนะมันเหมือนกับแบบเราดูมาตลอดแล้วมันเป็นสถานที่ที่แบบเราเห็นมาตลอดอะเพราะมันจะมีเป็นฉากเป็นฉากใช่ไหมในซิทคอม นั่นแหละเราจะได้อยู่ในนั้นแล้วครับยังไงก็ฝากติดตามอาจารย์คงโอมเพียงด้วยนะครับ แล้วยังไงวันนี้ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายบายไปแล้ว
สะบัดหัวเลยปรึ๊ด
อาจารย์คง โอมเพียง อาจารย์คง โอมเพียง